คุณหมอว่างไหมคะ สวัสดีวันสงกรานต์นะคะ
สวัสดีฉันไม่ค่อยไว้ใจพวกเธอเลยอ่ะเวลาพวกเธอมาหาฉันทีไรอ่ะชอบมีเรื่องเอามาเรื่องมาให้ฉันตลอดเลย
ใช่ ถูกต้องแล้ววันนี้หนูมีเรื่องจะถามคุณหมอนิดนึง
หยุดก่อนก่อนที่เธอจะไปถามนั้นเรามาเข้ารายการกันหน่อยดีกว่าเลยเพราะวันนี้มันคือรายการตามหมอมาไม่ใช่ตามหมอมาไหนนะวันนี้ตามหมอมาเที่ยวสงกรานต์กันเรามาดูกันสิว่าสงกรานต์เนี่ยอีพวกทีมเนี่ยทีมช่องเนี่ยพวกชาวช่องเนี่ยมีปัญหาอะไรมารบกวนฉันเอาว่ามา
ค่ะหนูมีข้อสงสัยเกี่ยวกับโรคที่เกี่ยวกับเทศกาลสงกรานต์ว่ามันมีโรคอะไรบ้างที่สามารถเกิดขึ้นได้ในเทศกาลสงกรานต์
อ่ะถามมา
อ่าจริงหรือไม่น้ำที่เราเอามาสาดกันเนี่ยมีพวกเชื้อโรคหรือพวกแบคทีเรียอยู่
น้ำที่สาดมามีเชื้อโรคหรือแบคทีเรียไหมจริงหรือไม่จริงจริงหรือไม่จริงจริงหรือจริงค่ะจริงๆแล้วเนี่ยเอางี้ก่อนน้ำทุกอย่างเนาะมันก็อาจจะมีการปะปนของเชื้อแบคทีเรียเชื้อจุลชีพได้ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเชื้อแบคทีเรียอย่างเดียวบางทีก็จะมีเชื้อนู่นเชื้อนี่ได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยเพื่อลดปริมาณเชื้อเนาะเพราะเราไม่รู้เวลาที่เราเอาน้ำมาสาดเนี่ยน้ำมันเข้าจมูกเข้าปากเข้าตาเข้าหูอะไรอย่างเงี้ยเอาน้ำดีๆมาสาดน้ำที่สะอาดน้ำที่ผ่านการกรองไม่เอาน้ำคงน้ำคลองน้ำครำมาสาดใส่กันอันนี้ก็ไม่เอาเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราสาดใส่เขาไปแล้วเนี่ยมันจะไปเข้าตรงไหนนะคะงานเป็นเทศกาลความสุขเนอะอย่าเอาของสกปรกไปสาดใส่เขาอ่า
จริงหรือไม่แป้งดินสอพองหากโดนบาดแผลหรือสิวทำให้เกิดการอักเสบรุนแรงกว่าเดิม
อ่าจริงหรือไม่นะจริงไม่จริงจริงไม่จริงจริงไม่จริงจริงค่ะแต่ไม่ใช่เพราะว่าดินสอพองมันสกปรกนะไม่ใช่นะแต่สมมุติว่าถ้าเรามีแผลเปิดนะมันก็คือผิวหนังเนี่ยมันมีการเปิดออกมาอยู่แล้วเนี่ยมันจะรับเชื้อโรคได้ง่ายและรับสิ่งแปลกปลอมได้ง่ายดินสอพองต่อให้สะอาดแต่มันก็ไม่ใช่สารที่ควรจะต้องเข้าไปอยู่ในร่างกายถูกไหมดังนั้นแล้วเนี่ยการที่มันดินสอพองเข้าไปในแผลเนี่ยมันมีโอกาสที่ทำให้เกิดการอักเสบติดเชื้อได้นะคะดังนั้นแล้วเนี่ยจะไปป้ายดินสอพองใครอะไรอย่างเงี้ยอันที่จริงก็ไม่ควรเนอะแต่ว่าสมมุติอยากจะเล่นจริงๆเล่นกันในครอบครัวอะไรเงี้ยดูก่อนว่าตรงนั้นเนี่ยมีแผลหรือเปล่ามีสิวหรือเปล่าอย่าเลยนะคะเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยมันอาจจะเกิดภาวะอักเสบได้ค่ะ
จริงหรือไม่เมื่อหลังเล่นน้ำสงกรานต์เสร็จควรกินยาดักไข้เพื่อป้องกันไว้
อันนี้ฉันโดนถามมาเยอะมากเลยว่าอุ้ยวันนี้เปียกทั้งตัวเลยต้องกินยาดักไข้ไหมอะควรไม่ควรควรไม่ควรควรไม่ควรไม่ควรจ้าเธอยาลดไข้มีไว้ลดไข้ไม่ได้มีไว้ป้องกันไข้ไม่งั้นมันจะชื่อว่ายาป้องกันไข้ถูกปะแต่นี่มันคือยาลดไข้ถ้าเธอไม่มีไข้เธอจะกินยาลดไข้ทำไมนะคะยาทุกตัวเนาะยามันก็คือสารเคมี มีข้อดีก็มีข้อเสีย เราจะกินยาก็ต่อเมื่อจำเป็น เพราะเราจะได้ข้อดีแน่ๆ ใช่ไหมคะ แต่ถ้าสมมติว่าเรายังไม่มีไข้เรายังไม่ป่วยเลยเราไปกินยาดักเอาไว้ก่อนอย่างเงี้ย ข้อดีได้หรือเปล่าไม่รู้แต่ผลข้างเคียงของยาเราได้แน่ๆกันดังนั้น เอาใหม่เลยนะคะ ไม่มีการกินยาดักเอาไว้ก่อนนะคะ มีไข้ค่อยกินก็ได้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยวิธีการที่ดีที่สุดก็คือว่าอย่าอยู่ในที่ที่อุณหภูมิมันแตกต่างกันเยอะเกินไปนะ อย่าแบบเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็นอะไรเงี้ยมันมีโอกาสจะทำให้ไม่สบายได้ค่ะ
จริงหรือไม่เมื่อเล่นน้ำนานๆเสี่ยงถึงขั้นเป็นปอดอักเสบ
จริงไม่จริงจริงไม่จริงจริงไม่จริง อันเนี้ยฉันให้ controversial ละกัน เพราะอะไรคือจริงๆแล้วเนี่ยน้ำเนี่ยเวลาที่เราตัวเปียกๆเนี่ยมันไม่ได้ทำให้เราเป็นปอดอักเสบหรอกค่ะ แต่ว่าการที่เราเป็นหวัดไหมโดนน้ำสาดหรือได้รับเชื้อเข้ามาบางทีอาจจะเข้าจากทางจมูกทางปากได้อย่างเงี้ยแล้วอุณหภูมิร่างกายที่มันแบบโดนแดดโดนน้ำอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะทำให้เราป่วยหนักขึ้นได้แล้วถ้าสมมติว่าเราป่วยหนักขึ้นได้เนี่ยเราก็มีโอกาสเป็นปอดอักเสบได้ค่ะ จริงๆแล้วว่าถ้าสมมติจะเล่นทั้งวันหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ควรจะต้องระวังเรื่องน้ำสาดเข้ามาด้วยแต่อย่างที่บอกนะครับการที่ตัวเปียกทั้งวันไม่ได้ทำให้เป็นปอดบวมนะคะไม่ได้ทำให้เป็นปอดบวมแต่อาจจะเพิ่มความเสี่ยงได้ดังนั้นต้องเล่นด้วยความระมัดระวังด้วยเอาจริงๆนะ at the end นะไม่ว่าจะมีสงกรานต์หรือไม่มีสงกรานต์ก็ตามนะคะการใช้ชีวิตทุกอย่างเนี่ยก็ควรจะต้องตั้งอยู่บนความไม่ประมาทอย่าเสี่ยงนะคะโอเคสำหรับสงกรานต์นี้มีข้อมูลที่จะเอาไว้ป้องกันโรคใดๆแล้วก็อย่าลืมป้องกันอุบัติเหตุด้วยนะคะจะขับรถขับราไปไหนระวังเรื่องการดื่มสุราด้วยเพราะว่าถ้าสมมติเธอป่วยขึ้นมาเนี่ยพวกเธอมาหาฉันนะฉันจะบอกให้แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้ากับ ตามหมอมาเนี่ยฉันลืมตลอดเลยพวกเธอมีหัวรายการแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้ากับตามหมอมาสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดกระดิ่งติ่งแมวยังไม่ได้กด subscribe นะคะรีบไปกดซะเพราะเวลามีรายการใหม่เข้ามาเนี่ยเดี๋ยวพวกเธอจะพลาดแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ